สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มสองป้าเม้า มาถึงบ้านถึงเฮือนแล
ถึงสิบ่แม่นคู่กับพี่เป็นน้องกัน้ได้
ว
นี่บอกมา
โอ้ยว่าซั่น บ่ได้เป็น
ถึงสิบ่
สบายดีจ้า
คู่กับพี่เป็นน้องก็ได้สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ป้าจะเหม็นเหาะหนาดำคำเขียดพี่น้องมีแต่ขี้ดิตม
ถึงสิบ่แม่นคู่ครับนายไอ้ขาวกับพี่เป็นน้องกันได้
เพื่อนมึงดู มึงดูเขา
จากเพิ่น
เป็นที่เสียดายอยู่แล้วเนาะ
เห็นว่าดำขี้หลีก็จะเผาขี่เฮือกายเด้อ
เออ
บัดเฮือตกแกล้งสาวนางบ่ได้อยู่ซอยได้บ่ได้ซอยอยู่บ่ได้ซอยพายเด้อ
นาน เป็นจังได้เจอคำพญาเข้าไป เป่าที่
โอ้ยท่านนี่ก็
บ่สน
พญาบ่เป็น บ่ที่ก็มีเป้าหมายอยู่เบ่พี่น้อง
นะเพิ่นเอาซะเป้าหมายของเพิ่น ขัดใจ
<laughs>
บ่ขัดใจว่าตามใจเจ้าทุกอย่างขี่จะสาดม้อนแก่งกระสามตาม
บาทนี่
คำพญาล้วนๆ
แล้วห้องน้ำไปทางไหนวะ
ผู้ย่างไปจนสุดผู้
หลังบ้าน
ทางออกเฮือนพอเลิศผู้
มันเหนียวแห้ง
ถ้าจ้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิลงอันบ่ออัดน้องปาลี่ได้
อุ้ย ได้จะว่าปลาลงมา
หืม
มุยน้ำไม่ไหนเลย
บ่ สิมีน้ำนะ
ถ้าเจ้าเปลี่ยนน้ำแล้ว
ลงไปล่าง สูบขึ้นแล้ว
บ่เอาหลายเอาพอออกสำนักมัน
ไป พักผ่อนบ่
เออโอ้ยบอกว่า
พักผ่อนจังมื้อเลย
โอ้ยมันนี่แล้ววันที่ตาย
จะเอ
สบายดีพี่น้อง
ฟ้าแข่งแข่ง
หมดโค
ใช่ตั้งเลยตีอาณา
จะตั้งอาย
สบายดีปะลุงนะไหม
ใจตั้งเลยตี
เอาไว้จะตั้งอายมะนาวสิ
พิตาช่างอะไรใจตั้งเลยตี
สบายดีปะลุงนะไหมลูก
บ่
โดยจ้ะ
จะฮอดอายเด้สะ
ช่างเด้ช่างเด้
โหลดมา
เอารถมาลูกรถมา
ไปกับแบบ
อย่าคือผู้ชายคือไอ้ดีมนี่ ข้อเพิ่นน่ะนะ อ๋อแนมน้ำรถแนมน้ำรถ บ่ติ่งมาแต่ซื้อของบ่ ใจเฮ้ย
เอากระผัก
ใจ
ผักก็คือบ่ผักนั่นแหละ
ใจ
เมื่อจะสิพา
ตาตีเถอะเนาะ
กันตาใครหน้า โอ้ยบัดแดดนะวานนี่เนาะแดดดีหรอ
ตี เพิ่นผัก
ยังแล้ว
ขาดน้ำ อันนี้ก็ขาดน้ำ
เอ้ยมันยื่นใช่แม่เพิ่น ใจเพิ่นกับแม่เพิ่นเล่น
คุณอะไรแล้วนะ
บ่ บ่เฮ้ย
ยิ้มมึงดูยิ้มมึงดู
ยิ้มหวานมึงดูลูกยิ้มหวานมึงดู
อยู่เด้ อยู่นั่นยังแพงได้ยังอยู่น้ำ
หวาย
น้ำนะ
ยิ้มหวานดีกว่า มาแค่นี้
ดังเนี่ยจะเป็นคือแม่เนาะดัง ผัดหน้าตาปากเพิ่นคือพ่อ
บ่อยากอยู่น้ำป้านะ บ่อยากอยู่น้ำป้า
เออ
จื้อแม่แล้ว
อ้าวอย่างใหญ่เลยผู้ล่างนะกะผู้น้ำไหลขับที่เลย
เอาไปเห็นแล้วมึงมันยังบ่เบิดอยู่ ขี้ต้มแท้ขี้ต้มหวานขี้ต้มขี้ต้มเหนียว
ดำหน้าป้าเมาบ่
ด้านหน้าปลาแพง
โลกะโลกะ
ลกก้า
ยังอีกจังมือ
โอ้ยบ่ถาม
โอ้ย
ยังเบิดทง
ยังเยอะ
ด้านถ่าด้านถ่า
ยังเยอะ
ยังอยู่เบิดทง
มึงดูไปบักใหญ่ได้ห้องประจับสายยาง
โอ้ยใจดำเกิน
ไปเข้าห้องน้ำเลย
โอ้ โห ขี้ต้มผักขี้ต้มดินดากเหนียวๆซะ เรียบร้อย แบบพอซ้ำล่าล่างขี้ต้มก็ ล่างขี้ต้มก็แบบซ้ำล่า
วันนี้ อีล่าทำอะไร ใช้ลูกสบายดีหรอบอ
สบายพี่น้องสบายสายอยู่
ยื้อใช้น้องบอสได้ลูก
นอน
โอ้นอน เช้าแพงทำอะไร ตาเกียมอาหารบ่
อาหาร ไม่ถามมาพี่เอาไว้เลยจี
เห็ดยังโอ้
ทำความสะอมสะอาด
อะ สบายดีจ้าเช้าแพง
สบายดีพี่น้องสบายดี
ได้ก้า130 มัดพี่น้อง พากันเข้ามาบ่ไหวมันมีแต่ขี้ต้ม เตะกะเหนียวเขาเหนียวเขาพะโลกที่ละเส้นมันบ่มีน้ำเนาะ
ปิด
มันลำบากแน่พี่น้องลำบาก ลำบากคนละแบบ อัน คันเฮาเฮ็ดเนาะเฮ็ดเวียกนี่ถูก เฮาถูกเฮาน่ะสู้แต่ว่าถ้ามันมี อัน น้ำมีหยังอำนวยความสะดวกมันก็ ดีเนาะอันนี้พัดหน้าประดำนี่มันบ่มีบ่อเก็บน้ำมันเลยยาก แต่ก่อนก็ยาก สาวแพงก็เนาะแต่ว่าสาวแพงได้แล้วกับ ป้าเมาก็ได้แล้วเนาะยังแต่ป้าดำแบบนี้เนาะ มันก็เลยยากอะไรพัดเป็นดินดากดินเหนียวอีก
ตัวบ้านน้องชิโน่บ่
อ้าวอีหยังคือใส่สีแดงคือกันแทนนะ
นนสวัสดิ์ สวัสดีพี่น้อง รอบสอง
เก็บเอาหน่อยละ เก็บเนี่ยเอาขู่มาเก็บใส่หมักลำไยนี่ เอาขู่มาเก็บพอจิเมาในมือป่ะ
คุณ
เอาแนวใส่นะ อุ้ยมันคือแตกนางแพง เพิ่นให้เพื่อนเพิ่นขึ้นอยู่เทิง นางเอ้ยมันสุกเลยได้มันหม่นเลยนี่ แซงนี่นะ
อันหมออยากซิมนะมาเอาแม่ นี่เอื้อยเก็บเนี่ยมาเอาเขาอยากซิมนะ มันเป็นแนวใดเอื้อยต้นของเจ้านะมันเป็นแนวใดอยู่ นี่คันอยากกินมันสิอึดบ่มันหล่นนี่มาหาเก็บกินโลด
เก็บได้กองอยู่
มาเก็บกิน
มาแล้วค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เปลี่ยนชุด
เก็บสุดตอนนั้นบริษัทเหนียวไว้
สิได้ กินข้าวก่อนบ่เนาะ เอาถุงมาใส่บันสไตล์ได้ลานก่อน
ไม่ถูก
ลูกบ่แม่ย่าใส่บ่ หึ เอาถุงมาแหงเปลือง เศรษฐกิจอีหยังคือหล่นหลายแต่แพงอันนั้น
มันหล่น ถ้ามีแต่มาเก็บกิน
โอเคกินข้าวนำกันเด้
สบายดีพ่อพี่น้อง
พี่น้อง
อ
กันเด้อ
ก็แจมกันเด้อ
มาแต่หน้าแล้วก็มากินข้าวเนาะ วันนี้กับข้าว
โอเคโอเคเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องป้องปายท่านผู้ชม ซกเล็ก
มาพี่อะ
มาเพียแต่แบ่งให้ไว้ให้เบากับตันนำ
ต้มเอามากินละ
พ่อหอมปากหอมคอบ่พ่อหลาย
มาเลย
เอาติดมือแต่ว่า
อันนี้ดาด มาเด้อลูกมาเด้อน้องอันบูม
เดี๋ยวเด้อ
แล้วก็มีแจ่วมีต้ม
ถ้าบอกกิน
เอามาซอแพง
กินก่อน
คือว่านั่นเบิดก่อนได้
เคยเถ่าด้วยนะ
เคยหากินแล้ว
กินแล้ว
มาหอนแห้งเลยล่ะ
มุมบายขี้ต้ม
มาที่ไปเปิดพัดลมให้
มุมบายขี้ต้ม
เขาก็ติดมือแต่ว่า
นี่นี่อีนี่เด้น้ำมัน
ที่คือเก่า
ก็ปลาไปช่วย ปลาเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง
เย็นอยู่บ่เฮ้ย
หนาคือดำแท้เขา
หนาใคร
หนาเอื้อย
อีกแล้ว
หนาข่อยคือขาวแท้
หนาเจ้าเขาคืออิ่มเอิบใช่ปะ คนมีความหักแล้วเนี่ย
คนบ่มี ความหักพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละบ่คือคนผู้มีความหัก
คนมีความหักได้หนาอิ่มเอิบนะยัง มีเลสไนแล้วนี่
เย็นแล้วบ่ค่ะ
โอ้ยหักกะแอมหักบาที่แหละแล้วบ่มัก
เย็นอยู่บ่เฮ้ย
เย็นอยู่แล้วเย็นอยู่
เออเย็นอยู่ อร่อย
โอเคขอบใจจ้า
กินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆเนาะ มื้อนี้อาหารดีอยู่สันเนื้อ
มันคือลาทำไม
อันนี้นะพักยังนี่นะ
เฮ้ย บีปลา
คือต้นดอกไม้
ผม
ผมแซ่บนะ
นี่นะ
แล้วนะ
ลองเชื่อมันด้วยบ่เคยกิน
เบิ้งเขาสิกินผักๆมันจะบาด นี่
หมากลำไยต้นนี้นะต้นน้อยๆแซ่บในมันบ่มี
ได้ใช่ปะ
ต้นไหน
เออว่ะ มันคืออำลำเขาฮะ
ผักบ่
คล้ายๆเพียเนาะ ผมคล้ายๆเพีย คล้ายๆบีนะ
เจ้านิยมนะผักบีปลาเขาเอิ้น
คล้ายๆบี
ผักกูเสือมีอยู่น่ะ ผักนางเลิศได้เคยแถวเก็บมาอยู่
เนี่ย
เก็บมา
มีเบิดพัก
มีเหือเด้
ขึ้นลมเนาะ
มื้อนี้เคยเฒ่าอัน
สบายดีจ้าพี่น้อง
พิเศษมื้อนี้เพิ่นเอาใจเมียเพิ่น เฮ็ดกินถา กับข้าวน่ะเพิ่นเฮ็ดถาซอยเนื้อซอยหยัง
โอ้ก็ซอยถาตัว
ต้มถาเมียเด้
เมียสั่ง
ไม่ไร
เตียงเมียกับบ่คือเตียงหน้าได้กัน เขาว่าเกิดเป็นผู้หญิงต้องมีอำนาจกว่าผู้ชายพอ
อยู่แล้ว
อำนาจแบบใดสาวแพง
อำนาจเลยให้ผู้ชายพังความ
อำนาจในการเว้าแม่นบ่
อยู่ไว้เจ้าที่ ถ้าเปลือกใหม่เขามีอำนาจก็มากับเพื่อนอย่าให้เป็นอำนาจเบิด
เห็นทางหลังเขาก็ได้เด้อประมาณเห็นหน้าเขาก็ได้เขาหันหลังใส่แล้ว
อ้าวหน้าดำคำเกี้ย คันผู้ชายคนใดอยากจะเลิศล่ะให้ฟังความเมีย
ต้มซ่าๆแล้ว
อะไร
หัวให้ว่าเอาไปตีปฏิไปโลกาปฏิหัวแห่
อยู่แล้ว
เคยเท่า เงียบกิ๊บ
นอนนะ
อยู่ได้บ่
น้ำ
หอดเวลา
เวลาจะสินอน
เวลาพักผ่อนบ่
พักตุ้มพลังเพิ่นบ่ได้เก็บบัดนี้
เก็บผักให้กับบ่ครบเนาะเคยเฒ่า
ไม่ใช่แล้ว
กินมาพี่เอาบ่ นี่บ่นอนโต๊ะโต๊ะเฮาสิกิน
ตุ้มมันแซ่บ
แม่นอยู่บ่นี่ ก็แม่นอยู่เนาะ ตาดีอยู่บ่เนาะ
อย่าซูนได้ทีเว้ยซูนยุบเลยได้นี่
กินกันในผ้าขาว
ห้ามซูนพี่น้องซูนมาได้ซูนยุบเลย
บางคนถือสุดมือละยาได้
มีมันเนาะ
เอื้อยซูนเลยยุบ
มือยาเขาคือยา
โอ้ยนายยังลายละ
ยังห่อขาวมาอยู่
แม่คนเจ้าแล้วเคยเห็นเนาะ
แต่ว่าข่อยนะสู้มือข่อยกัน <laughs> พอสวดก็สวดบ่ได้ไปสู้มือนะ
ว่าเอื้อยยัง
เอาบ่วงตัวนี้คือพิเศษแท้ เขาจะเห็นบ่วงขอจะเป็นยังแพง
ไปยัง
งอใส่ปากเลย
มันค่ะ นะ มันคืองอดีแท้
งอใส่ปาก เขาเอาไปงับนั่นงับนี่มันก็งอ
น่ะแต่ก็งับมันก็ไปเลยถ้ามันงอ
มันต้องคือมันงอ
โอ้ยขาวนี่จ้ะ
เป็นมือจะเอานี่ปะ น้ำมันนี่ค่ะ ถ้ามันติดมือนะเต้าหนาของก้อย
น้ำมันยัง
เนี่ย น้อยเดียวมันจะแต่น้อยเดียว
มีว่าไปอาบน้ำเลยเนาะ
อันนี้เห็นต้นบ้าใหญ่หนึ่ง เอามางานหนึ่ง
แต่ว่าเก็บมาแล้วคนกินบ่เบิดแล้วมันหก
ลาวานะ
พอดีเสียเออ
สิว่า
เก็บมาเท่าใดก็กินบ่ได้เบิดได้
อืม
แม่นั้นบ่มักผัก
ความเรา หมักอยู่นั่งมันเก็บหลายโพด จะเป็นขึงกระทามเต็มกระตาม เล็ดสิสิกินเบิด
เราบ่ได้โหระพาก็บ่เก็บ
มีบ่
อืม
เอ้ยบ่ว่า
มันหาอยาก เครื่องไผตัว
ผักลูกซอด
บอกเขามันน่ะมันก็ออกเป็นบัวละพาเลย
กินผสมนะ
แล้วเขาน่ะบ่มักข้าวปุ้นเนาะ
อืม
มักแต่ของหวานเนาะ
มาจ่อยหนังบ่ม่วนบ่จักเฮ้ยยับมาเนี่ยนะเฮ้ย
ว่ามันยัง
ก็คือหนังพริกอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ย
อันนี้ก็มาให้จนใน
นั่ง
ว่า
นั่งสองข้างเฮ้ย
จนในแตกได้เฮ้ยเป็นหนังจะวิ่งเดียว
ไป
แต่เป็นสัตว์ว่า
อาบงใส่ว่าย่านบงวะ บงกับกา
คลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเมาสิขอจบไว้สำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเด้
สบายดีสบายดีสบายดี
อ สุขสมหวังทุกประการพี่น้องจ๋าสบายดีหน้าก้อยกระดำปื้อ
เวียนกันได้ครับ